ค่ะ แล้วก็อยากจะถามกาละว่าจุดเด่นของตูปะซูตงนี่คืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือว่าเป็นอาหารกึ่งคาวกึ่งหวาน จะบอกว่าถ้าพอเป็นปลาหมึกมันต้องเป็นของคาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอมาใส่ข้าวเหนียว มาใส่น้ำตาลมันก็กลายเป็นของหวาน ก็เลยกึ่งคาวกึ่งหวานค่ะ เป็นที่นิยมของ
อันนี้คือจุดเด่น สามจังหวัด
สามจังหวัดนะคะ
ตูปะซูตงคืออะไรคะ
ตูปะซูตงก็คือว่าถ้าแปลตรงๆตูปะก็คือว่า ข้าวต้ม ซูตงก็คือว่าปลาหมึก ก็ต้มปลาหมึก เราก็มาแปลง่ายๆต้มปลาหมึกหวาน แล้วก็วัตถุดิบ มีจะไม่เยอะ ง่ายๆก็คือว่าหลักๆก็มีข้าวเหนียว น้ำตาล กะทิ
ค่ะจะเป็นขั้นตอนการทำค่ะ มันทำยังไงคะ
ขอบอกไว้ก่อนว่า วัตถุดิบปลาหมึกเนี่ยต้องสด ถ้าไม่สดนั้นจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็กะทิก็ต้องกะทิคั้นสดๆนะคะ น้ำตาลแว่นที่จะใช้คือน้ำตาลแว่นต้องเป็นของดี ขั้นตอนการทำก็คือว่าในเมื่อพอเราล้างสะอาดแล้ว แล้วก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยที่ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ล้างสองสามน้ำนะคะ แล้วก็มาผัดกับกะทิค่ะ กับหัวกะทิผัดลงไปเลย ผัดพอได้ที่เนี่ยก็ตั้งไว้พอเย็นพอได้จับนะคะ ยัดใส่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็การยัดไอ้ข้าวเหนียว อย่าให้มันตึงเกินเรียงอะไรให้สวยงามแล้วก็หลังจากนั้นก็เทกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลแว่น แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็เกลือ ก็ ต้มด้วยไฟปานกลางนะคะ อย่าต้มไฟแรง เพราะถ้าแรงไปแล้วก็ปลาหมึกมันจะรัดตัวมันจะสุกเร็วก็จริงแต่จะกินไม่อร่อยค่ะ